มื้อนี้ก็เข้ามาป่าเนาะครับ ดึกแฮงครับนี่เกือบ 2 ทุ่มแล้ว ก็เข้ามาป่ากับแม่บ้านสองคนนะครับ จักสิมีบ่มีก็บ่ฮู้หรอกครับ ฝนบ่ตกมาเป็นเกือบอาทิตย์แล้วครับ เลยออกมาจอบเบิ่งครับ มันสิมีเห็ดหยัง ไปครับ เข้าไปลุ้นกันในป่าครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานครับนี่ นี่ครับนี่ งามเลยครับนี่ ครับ ครับ นี่ครับ ดอกบานอีกดอกนึงครับนี่ ดอกแตกๆ แล้วครับ ฝนก็บ่ตกใส่แล้วครับนี่ ครับ นี่อีกดอกนึงครับนี่ จังใดตัวนึงบ่เห็นเลยครับนี่ นอกจากสิถืกเหลี่ยมเพิ่นครับนี่ อันนี้มาเก็บนี่ โอ้ เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ดอกครับ นี่ก็อยู่ใต้ใบไม้เนาะครับนี่ อุ้ย แน่นๆ งามๆ เลยครับนี่ ครับ นี่ดอกนึงครับนี่ แตกๆ งามๆ เลยครับนี่ ถึงแตกๆ ก็ได้ ครับ ดอกจุ่มอีกดอกนึงครับนี่ งามๆ ครับ ครับ นี่ดอกนึงครับนี่ งามๆ ครับ ครับ นี่ครับ ดอกนึงครับนี่ โอ้ เสียได้กันเนาะนี่เนาะ คือบ้านแห้งเสียเนาะนี่เนาะ โอ้ ยังดีอยู่ดอกครับนี่ ยังพอได้อยู่ครับ ครับ ดอกนึงครับ แตกๆ ครับ โอ้ แตกไปเลยต้นเถอะเนาะนี่เนาะ นี่ครับ ครับ นี่ดอกนึงครับ กลางจอมโพนเลยครับ นี่ครับ อีกดอกนึงครับนี่ หาไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ก็คือสิพอได้ป่นอยู่ดอกครับนี่ บ่ต้องหาฟ้าวหาฟั่งเนาะครับนี่ เพราะว่าป่าทั้งป่า มาสองคนกับผัวเมียนี่แหละครับนี่ งามเลยครับ ดอก นี่ครับ ดอกนี้ครับ แตกครับนี่ โอ้ย แห้งแล้งมาเหลือเนาะครับนี่เนาะ มันงาดฝนมา 3-4 มื้อครับนี่ ดอกครับนี่ นี่ครับ สองดอก เป็นดอกออกอยู่ในโคนครับนี่ สองดอกงามๆ เลยครับ ครับ ก็ดึกพอสมควรแล้วครับ ก็สิได้เดินทางกลับแล้ว มันก็พอได้ป่นอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ
นี่งามอยู่นี่
ถือว่างามอยู่ดอกครับ มันดินแห้งแฮงครับนี่ ก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับ สวัสดีครับ